หมูต้มจิ๋วเนี่ยหมูต้มจิ๋ว
อ่าเนี่ย อ่า ต้มจืดเนี่ยค่ะ มีแค่นี้เอง
แค่นี้ด้วยค่ะ
อ่า ใส่เลย อันนี้ให้ทำเลยนะฮะ
อ่าใครทำ
มาค่ะ
ไม่เลย
กับข้าวครั้งแรกที่พี่เห็นในชีวิต
ใช่
มือมีมือสั่นนะ
หอมแดงใคร
ไม่ต้องบอกนะ
อ่า
หน่อย นี่ใบอะไร เอาแล้วเอาให้ตรงเร็ว
มุกเหรอคะ
มีสองใบค่ะ มีสองใบ
ใบโหระพากับใบกะเพราค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะ
เกือบแล้ว
ฟองออกหน่อยครับอ่า
อ่า
ตักฟองค่ะมา
ให้
อ่ะ อันดับแรกให้ชิมก่อนว่าตอนนี้รส
อืม
อันนี้หอมหวาน
ไข่อุ่นเนี่ยครับ
รสชาติของหอมขึ้นมาละ
อ่าได้ครับ อ่า
เค็มอยู่แล้วนิด
นิดนึงอ่า
ใส่แค่นี้เดียวเองเหรอคะ
ๆนิดเดียว นิดเดียวอ่า
อ่าโอเค อ่า
นั่นแหละ
มากค่ะทำไงคะ
อ่าหนึ่งต่อหนึ่ง
เหรอ
อ่า หลักเกณฑ์ง่ายๆเลยครับ หลักเกณฑ์ง่าย ๆ เลยเนาะ
อืม
ต้องมีสู้กันด้วยเหรอ เท่ากันเลยเหรอคะ
อ่า
แล้วถ้าคนชอบเปรี้ยวเหรอคะ
ก็ใส่สาม
สามค่ะ
ก็เพิ่มไป
อ่า โอเค
อ่าแล้วเราก็ชิมกัน
โอเค อ่า แล้วก็ชิมครับ
แล้วทำไมเป็นพี่อีกแล้ว อ่ะ มา
สูตรไหนคิดเองค่ะพี่หลอกให้คนอื่นชิม
อ่า ประมาณนี้นะคะอ่า นั่นแหละครับ ใส่ใบเลยสมุนไพรลงไปใส่พริกลงไปแล้ว
อ้าว.